ตอนแรกก็คิดว่าสงครามราคาเนี่ยจะมีเฉพาะแค่รถจีนใช่ไหม
ครับ
อ่ะล่าสุดจะอัปเดตให้ฟังว่า Mercedes-Benz ประกาศครับ ปรับราคาจำหน่ายของ Mercedes EQE เหลือราคาเริ่มต้น สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ต้องปูปูให้ก่อนคนที่ไม่อาจจะไม่เข้าใจ EQE เนี่ยคือรหัส E-Class เวอร์ชันไฟฟ้าที่มีคำว่า
ไฟฟ้าร้อย
ใช่ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ EQE ก็จะเป็นอ่า E-Class เวอร์ชันไฟฟ้า นอกจาก EQE ก็จะมี EQE เอส ยู วี ถ้าเป็นตัวเบนซินที่เป็นเครื่องยนต์ปกติเขาใช้รหัส จี แอล
อืม
จี แอล อี จี แอล ซี จี แอล เอ จี แอล เอส อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นรหัส
ครับ
เอส ยู วี ต้องบอกว่ารถหนักมากอ่ะ ใครซื้อไปก่อนอันนี้แบบช็อกช็อกหน่อยนะ รถมันเพิ่งปีนึงอ่ะ ใช่ไหม
รถปีเดียว
เออ รถปีเดียว
หายไปเป็นล้าน
เทียบราคาเลย EQE สามร้อย ราคาจำหน่ายตอนนี้ที่ Benz ประกาศเริ่มต้น สองล้านแปด ราคาเดิม สามล้านเก้าครับ
หนึ่งล้าน
เก้าแสน
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
อืม EQE เอส ยู วี นี่ตัวเริ่มต้นนะ ชื่อ Electric Art จากเดิม สี่ล้านแปด
อืม
วันนี้เหลือ สามล้านหนึ่ง
โอ้ย
โอ้โห
ล้าน
เจ็ด
เจ็ด
ล้านเจ็ดแสนเลยนะ
EQE สามห้าศูนย์ ตัว AMG Line เดิม ห้าล้านสาม เหลือ สามล้านหก ต่อเลยนะ EQE เอส ยู วี AMG ตัว Dynamic ห้าล้านหก เหลือ สามล้านเจ็ด อัพคลาสขึ้นมาไปตัวรหัส EQS อันนี้เป็นตัวซีดานที่เป็นไฟฟ้ามั่ง
ครับ
EQS ตัว สี่ห้าศูนย์ plus จากเดิม ห้าล้านเก้า เหลือ สี่ล้านห้า ลดไปล้านสาม EQS ตัว โฟร์เมติก ห้าร้อย จากเดิม เจ็ดล้านสอง เหลือ สี่ล้านหนึ่ง หายไป สามล้าน สุดท้ายคือตัว AMG EQE ห้าสิบสาม อันนี้จะเป็นเหมือนแบบรหัส AMG เข้ามาเหมือน Benz AMG อ่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นตัวแรงเวอร์ชั่นไฟฟ้า ห้าล้านเก้า เหลือ สี่ล้านแปด ลดน้อยหน่อยล้านนึง จะเรียกว่าน้อยไหมล้านนึง ก็ไม่น้อยเนาะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะจะเห็นว่าเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมาก ออปชั่นไม่ได้ปรับอะไรก็ไม่ได้ทำเวลา
ราคาล้วน
เวลาผ่านลงมาไฟราคาสู้ Mercedes ในเวอร์ชัน EQE เริ่มต้น สามร้อยเหลือแค่ สองล้านแปด แล้ว ถามว่า EQE น่าใช้ไหม พี่ยังไม่เคยขับเลยสักครั้งหนึ่ง ตอนนั้นน่ะที่เขาเปิดตัวเป็นนำเข้ามาจากเยอรมัน แล้วก็ได้ดูรถคันจริง คือสวย คือสวยตรงที่แบบกระจังหน้าเขาจะเป็นแบบกระจังหน้าตันๆอ่ะ
ๆครับ
เป็นลายรูปแบบลายดาวสามแฉกของเขาอ่ะ แบบที่ไม่มีวงกลมล้อมอ่ะ เป็นตรงกระจังหน้า ไม่ต้องพูดถึงไฟหน้า Adaptive อะไรก็สวยหมดแหละ ที่สำคัญพี่ติดสตันคือความสวยงามคือตรงล้อไปจะให้ดูตรงล้อ ล้อเป็นลายแบบห้าก้านแล้วที่ตรงที่อื่นอ่ะ มันเป็นรูปลายสามแฉกแบบมันสวยไปดูของจริงจะเข้าใจว่าโห EQE ตัวล้อแม็กเฮ้ยเห็นแล้วแบบประทับใจอ่ะ คือวันพี่เห็นอ่ะพี่เห็นปุ๊บพี่ประทับใจตรงนี้มากมันสวยอ่ะ ต้องพูดจริงว่าพูดอีกทีว่าก็สวยอ่ะคือแบบเฮ้ยกล้าเอาความเป็น Mercedes มาวางคู่กับลายห้าก้านที่แบบเป็นลายแล้วแบบ มันดูเหมือนเป็นลายพรางตาเหมือนเป็นโมอะไรอ่ะเขาเรียกว่า
อืม เหมือนรังผึ้งเหมือน
เออเหมือนเหมือนเหมือนที่พรางตาเราอะ
อ่า
โมเสสอะไรพวกเนี้ยอะไรเลยนะแต่เป็นลายแบบสามแฉกเล็กๆๆๆทีทีทีเอ้ยสวยสวยจริงๆแล้วตัวรถมันก็ไม่ดูต่างอะไรกับตัว
ครับ
E-Class ตัวใหม่เท่าไหร่หรอกคือแบบมันก็มีความเป็นซีดานมีไฟที่สวยมีดีไซน์แบบ Mercedes อะตอนนั้นที่จำได้ที่เปิดเขาก็ตัวโลโก้ Benz ข้างหลังอะ เออก็กดไปเพื่อเปิดฝากระโปรงอะไรเงี้ยอ่าจุดชงจุดชาร์จตัวข้างหน้าที่มันให้แยกออกว่าเป็นระหว่างแตกต่างกับตัว
ครับ อ่า
E-Class ธรรมดาก็เนี่ยตัวกระจังหน้าที่เป็นลายดาวเนี่ยลายดาวสามแฉกจริงๆนะมองในมิติก็สวยมันสีดำแล้วมันมีเสียงแบบเป็นสีเงินสามแฉกสวยๆอ่ะไฟหน้า adaptive ไม่ต้องพูดถึงก็ความเป็น Benz อะนะไฟ daylight ภายในอีกอันนึงคือข้างหน้ามันเป็นแผงแบบเหมือนอลูมิเนียมเป็นแผงแบบเออวัสดุเป็นแบบเป็นเงินเงินอลูมิเนียม
มันอันลอย
ใช่รูปแล้วมีความสักๆที่เป็นลาย Benz อะลาย ก็แบบเอ้ยมันมันล้ำอ่ะแล้วมันเชื่อมกันตั้งแต่ตรงเนี้ยคอนโซลหน้าเป็นไปถึงด้านข้าง
ครับ
ตัวแบบไฟเอ่อช่องแอร์เป็นช่องแอร์แบบช่องไอพ่นเจ็ตก็เป็นแบบอลูมิเนียมแบบเป็นความเป็นเงินเงิน
ภายใน Benz ไม่ต้องพูดถึงเยอะสวยอยู่แล้วอะ
เออ ลายเบาะดูลายเบาะดีๆนะลายเบาะมันก็แบบเป็นแถบตรงมาสวยๆคือสวยพูดจริงสำหรับพี่ EQS มันสวยๆแต่ว่าแอบดูแคบ
แคบไหม
แคบแคบสำหรับพี่ว่ามันนั่งข้างหลังมันก็ดูอึดอัดแฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมเขาออกแบบอย่างนี้แต่ถ้าเราไปมองจากทรงข้างนอกอะตัวหลังคามันจะเป็นแบบเหมือนเล็กลงแล้วก็
ไล่ระดับ
ไล่มาไล่ลงมาจนถึงกระจกแล้วถึงแบบตัวถังจะโป่งขึ้นนิดนึงมันทำให้แบบตัวภายในพี่ว่าเขาเลยออกแบบมันดูแบบมันเลยพอเรานั่งสัมผัสข้างในจริงๆเลยดูแบบแอบแคบไปนิดนึงทุกงานมี
อืม
detail ปุ่มกดเป็นอลูมิเนียมมีกัดลายเป็นเบาะไฟฟ้ามี memory ปุ่ม start stop ทุกอย่างครบในเวอร์ชันเนี้ยหน้าจอแบบหู display แบบใหญ่ไอตัว EQE สามร้อยนี่ยังพอแบบพอทนที่แบบเป็นจอตรงกลางใหญ่ไปเนี่ยแต่รุ่นแบบ E EQ S E U S U V มันเป็นจอเชื่อมอ่ะ
จอใหญ่มาก อืม
เฮ้ยสวยแบบหู EQS สวยมากสมรรถนะพูดถึงสมรรถนะงานราคาวันนี้เหลือแค่สองล้านแปดนะเขาใช้มอเตอร์เดี่ยวขับหลังที่สำคัญนะมอเตอร์เดี่ยวขับหลังจะพูดว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่เห็นจำเป็นต้องวางขับหน้าเลยเพราะว่าจริงๆแล้วในในทางทฤษฎีอะรถขับหลังขับดีกว่าการวางขับหลังอะโดยรถไฟฟ้ามันน่าจะมีต้นทุนไม่สูงสำหรับพี่นะที่ในมุมมองของพี่ไม่เหมือนกับรถยนต์ที่มันแบบวางเครื่องยนต์ข้างหน้าแล้วก็ลากเพลามาข้างหลังอันนี้มันสามารถวางระบบทุกอย่างแล้ววางเขาวางพวกมอเตอร์อะไรไว้ข้างหลังแล้วก็ให้มันงะรันที่ระบบด้านหลังได้เลยอ่ะมันจะมีเรื่องต้นทุนที่ถูกกว่าเพราะฉะนั้นการที่ใช้มอเตอร์เดี่ยวขับหลังมันทำให้ feeling การขับดีกว่าแน่นอนดีกว่าขับหน้ากำลังสองสี่ สองสี่ห้าแรงม้าแรงบิดห้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเคลมศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เจ็ดจุดสามวินาทีแบตเตอรี่แปดสิบสามกิโลวัตต์ฮาวเคลมการชาร์จหกร้อยห้าสิบเอ็ดกม ต่อชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี คือวิ่งไกลด้วย
สถานนี้คนละเรื่องรถจีนใช่ไหม
ใช่จีนชอบ เอ็น อี ดี ซี
ครับ
อันนี้มาตรฐานยุโรปมาตรฐานอเมริกา
มีความแม่นยำ
ในความยำสูงมากบวกลบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ รองรับการชาร์จ ดี ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ฮาวคือสามารถ ศูนย์ สิบ ถึง แปดสิบ ภายใน สามสิบสอง นาที แล้วก็ถ้าเป็น เอ ซี ธรรมดาชาร์จบ้าน ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เก้า ชั่วโมงเสียบที่บ้าน เก้า ชั่วโมงเห็นไหมทั้งคืนเต็มอะไรอย่างประมาณนี้ ความปลอดภัยก็มาเต็มนะครับ พวก lane keep blind spot ไม่ต้องพูดถึงมาก แต่ที่จะพูดถึงเนี่ย วันนี้วันนั้นที่ไปดู EQE ราคา สี่ ล้านอ่ะ วันนี้มันราคาเหลือ สองล้านแปดนะ
อืมหายไปเป็นล้าน
เออ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตให้ฟังแล้วกันว่า Mercedes-Benz เวอร์ชันไฟฟ้าราคาเป็นล้านแล้วนะครับ
ครับผม
นะประมาณนี้ครับ